และช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไปขอจงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกนักบุญจากสิงห์บุรี พรเทพ พรทวี ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป็นกำลังใจกันก่อนฮะ คืนที่สองของพรเทพพรทวีครับ และคืนนี้มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ลูกผู้ชายกู้ชาติชมการแสดงกันต่อเลยครับ
งานคืนที่สอง แห่งบุญกุศล อายุวัฒนมงคล พระเจ้าคุณ ผู้มีเมตตา การุณ ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่าน เจ้าคุณพระราชวรเมธาจารย์ ดูแลในสถาน ถิ่นที่ เจ้าคณะจังหวัด ปทุมธานี ฝ่ายธรรมยุทธที่มี จิตมั่น กราบขอบพระคุณลูกศิษย์ สานุศิษย์ มาจากทุกทิศ ถิ่นที่ รวมใจกันจัด งานนี้ ถวายพระเดชพระคุณในที่ สถาน วัดโบสถ์ของเรา รุ่งเรืองเจริญ หลวงพ่อเจ้าคุณผู้ดำเนินพัฒนา พระคุณท่านมีดี ไม่ธรรมดา ญาติโยมศรัทธา พระคุณท่า น เพราะบารมี ที่สร้างมา จนเกิดศรัทธา ท่วมท้น พระคุณคอยจุนคำนำสอนคน สร้างแต่บุญกุศล มหาศาล ทั่วทั้งอารามศาลาลม ก็แสนเย็นลม อาราม มีทั้งพระพุทธัง พระพุทธธรรม วัดโบสถ์ของเรางามตระหง่าน ทั้งจิตของทรง พระคุณคอยสอน นำพระพร ขององค์พระพุทธ ให้ทรงโปร่งใส บริสุทธิ์ พระเดชพระคุณมีวิมุตติ มุ่งมั่น ชาวประทุมธานี มุ่งมั่น ลูกศิษย์ก็ผูกพัน ผุดพอง หลวงพ่อท่านช่วย ชี้ช่อง จนช่ำชองเหนือชั้น เวลาที่ท่านนำท่านแนะ ใครมีทุกข์ก็ต้องแวะ มาที่วัดนะพระเดชพระคุณ ท่านเป็น เช่นนักปราชญ์ชั่วตีตีดัดนะให้ทุกด้าน ทั้งพระเนน สมณะ สอนให้สมถะ กรรมฐาน อยู่กันทุกวัน ทุกวี จนเกิดสิ่งดี รอบด้าน ขอพระคุณอยู่เย็น ยังยืน ทุกวันและคืน มีมงคล ที่ปวงเทพหลังมาพระพุทธมนต์ เสริมบุญกุศล มหาศาล อีกองค์พระรัตนะ ผู้ทรงอำนาจ จงมาเสริมวาสนา ขอพรองค์อินพรหม ยมนา ปกปักรักษา รังสรรค์ ให้พระคุณท่านทำสิ่งใดๆก็ให้บังเกิดสิ่งดี ดูแลคณะสงฆ์ประทุมธานี ไปนาน กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณ พระราชวรเมธาจารย์พระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดโบสถ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฝ่ายธรรมยุตขอบพระคุณนะครับศิษยานุศิษย์และสาธุชนที่เคารพรักพ่อพี่น้องมาร่วมถวายมุทิตาจิตในวันพรุ่งนี้นะครับ3 ตุลาคมเป็นวันนะครับอายุวัฒนามงคลของพระเดชพระคุณพรเทพขอกราบขอบคุณสำหรับคณะกรรมการขอบคุณคุณพี่วิลาศและทุกท่านเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมพ่อพี่น้องที่มาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับพรุ่งนี้นะครับจะยิ่งใหญ่มีทั้งโรงทานมีอะไรมากมายทีเดียวนะครับในการที่ เรามาถวายมุทิตาจิตพระเดชพระคุณท่าน กลางคืนก็ทั้งดนตรีทั้งลิเกเลยยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับพรุ่งนี้สอนรามน้ำเพชรนะครับ2 คืนด้วยกันวันที่3และวันที่4พบกับนรสิงห์ด้านโนนและภาพยนตร์อีกมากมายทีเดียวนะครับในวาระนี้ขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายหลวงพ่ออารามบทอารามวิหารบารมีหลวงพ่อพุทธโสธรหลวงปู่โตพรหมรังสีพระเดชคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณจงปกปักรักษาคุ้มครองคณะศิษยานุศิษย์ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาขอให้มีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเถิดครับสาธุ ข้าพเจ้าขุนรุ่ง ภรรยาชื่อศรีเมือง ตอนนี้ ข้าพเจ้านี้ ขอบคุณนะครับ มีความ เป็นกังวล ใน หัวเมืองอโยธยานั้นเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์กลัวว่า ต่างถิ่นต่างแคว้นก็หมายที่ขอกราบขอบคุณคุณอานะครับขอบคุณแม่ใหญ่นะครับ ขอบคุณที่สอง <laughs> ขอบคุณลูกสาวนะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ สุข ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณน้องๆชาวกองฟางครับ ครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะ ขอกราบขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายเป็นอย่างสูงนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอบคุณพี่สมราชนะครับคุณลุงเหลืองร่ำรวยนะครับ ขอบคุณครับ เป็นเพื่อนกันนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ วันนี้ก่อนจะขึ้นเฝ้า ไปหา ศรีเมืองภรรยาเพราะข้าพเจ้านี่มีบุตร ฝาแฝดด้วยกันสองคนเป็นโชคดีดวงดี ต่อไปในวันข้างหน้า เราก็จะสอนลูกให้ รักชาติศาสนาเทิดชูพระมหากษัตริย์ลูกจะได้เป็นเกราะป้องกันประเทศชาติของเราชาวอโยธยา จัดแจง แต่งกาย มิได้ช้า ไปหาสีเมืองก่อน เรามีลูกสองคน ง่ายแสนสุขี โอ้แม่คู่ชีวี ง่ายของเรา ใครจะทำได้อย่างเรา นี่ให้สะใจไปเลยเล่นกันคืนที่สอง ขออภัย ดนตรีไทย ศิลปินที่รับชมอยู่ด้วยนะครับขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะรางวัลน้ำใจพวงมาลัยทุกพวงที่มอบให้กับผู้นำทีมงานพระเอกนักกลอนพรเทพ พรทวีนะครับ
พาดวงนี้เก่งเหลือเกินนะครับ ร้องเพลงตีให้ร้องสองเพลงได้เฮ้อ
ขุนรุ่งข้าราชการผู้จงรักภักดีต่ออโยธยา เมื่อถึงเวลาใกล้เวลาที่จะเข้าเฝ้าก็ลงไปหาเมีย